สวัสดีครับ คิงประดับยนต์ครับ เราจะพามาชม กล่องนอนรถบ้าน King Camping ของเรานะครับ ที่สร้างเสร็จใหม่ๆใส่รถรีโว่4ประตูนะครับ เครื่อง 2.8 นะครับคันนี้เป็น 4 wheel แท้นะครับ รอบๆสวยงามครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวยกขึ้นยกลงได้นะครับ จะเป็นตัวที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ กฎหมายประเทศไทยให้บรรทุกได้นะครับ บรรทุกได้ ตัวนี้เป็นลักษณะบรรทุกนะครับ เวลาเราไปต่อทะเบียนเราก็ ยกลงครับ เวลาเจอด่านก็จะมีเชือกตรงนี้ให้ มันตรงนี้ก็คือจะไม่ถาวรนะครับ คือไม่ถาวรนะครับ จุดยึดก็จะมีจากตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กเข้าไปยึดกับแชสซีตัวรถนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านหลังตัวนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ทำจากแชสซียึดลงมาตรงนี้ครับ อันนี้คันนี้ลูกค้าวิ่ง120 104สบายครับ ไม่มีสาย เพราะว่าหัวเราทำมาตัดแบบตัดอากาศ ตัวนี้ก็จะเปิดเทของเสียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์บ้านนะครับ แอร์บ้านก็คือเราจะซ่อนไว้ข้างในรถบ้านไม่ให้มองเห็นนะครับ ก็คือจะ ไม่ต้องกลัวว่าจะด้านบนจะชน ต้นไม้หรือเปล่า ชนอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับ ยิงคำว่า King Camping ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้กล่องเก็บของนะครับ กล่องเก็บของ ที่ไปเที่ยวไปเก็บของอะไรข้างในนี้ก็ได้สบายครับ เก็บเสื้อผ้าเก็บของใช้ของกินนะครับ ตัวนี้สูงจากพื้นรถประมาณ 190 นะครับ จากพื้นรถตรงนี้นะครับ ที่เราเหยียบตรงนี้นะครับ พื้นรถไปถึงหลังคาคือ 190 นะครับ ตัวนี้ก็จะมี หน้าต่าง มุ้งลวดที่แบบสามารถชักขึ้นชักลงได้ครับ แล้วก็มีตัว กระจกตัวนี้เป็นลามิเนตแท้นะครับ เราสั่งจากโรงงาน เพชรมงคลนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นกระจกที่ใช้ติดกับรถยนต์โดยตรงนะครับ กันเสียงกันร้อนได้ดีครับ เราสามารถติดฟิล์มได้นะครับ นี่นะครับ ระยะรถเหมือนกับ รถปกตินะครับไอ้นี่ตัวตู้เรากว้าง 2 เมตร เวลาใส่กับรถเนี่ย ระยะของรถก็แทบจะไม่ต่างนะครับ ก็คือความกว้างของตัวรถก็จะไม่ต่างนะครับ ก็คือใช้งานได้เหมือนกับรถทั่วไปครับ เพียงแต่ว่า เท่ากับเราเปิดฝาท้ายเฉยๆนะครับ เหมือนกับเราเปิดฝาท้ายคันนี้ไม่ได้เปิด คือไม่ได้ถอดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็คงอยู่เหมือนเดิม นี่ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงอุปกรณ์ ไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรได้ถอดกระบะไลเนอร์ก็อยู่นะครับ อันนี้ระบบเติมน้ำครับปลั๊กอินจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำก็ ลูกค้าอาบได้ 2 คนประมาณ 2 วันนะครับ 50 กว่าลิตร เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ เวลาขึ้นก็ง่ายครับ ตรงนี้ ขึ้นง่ายๆครับ นี่ครับประตูเราสร้างเองนะครับ เวลาขึ้นก็เปิดตรงนี้ครับ ไม่ต้องใช้บันไดใช้อะไรครับ เนี่ย ระยะความสูงขึ้นเนี่ยขาผมจะก้าวขึ้นได้พอดีนะครับ ขึ้นได้ตรงนี้พอดี แล้วมือผมก็จะจับตรงนี้นะครับ ขึ้นเลย เนี่ยสบายครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟด้านนอกนะครับ ไฟด้านนอกรถ เนี่ย สว่างครับสว่าง ก็จะมีมุ้งลวดให้นะครับ มุ้งลวดอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ กดลงไป ก็จะล็อก อันนี้ก็จะเป็นมุ้งลวด ตัวนี้เวลาเราจะเปิดรับลมก็ ใช้บิดตัวนี้ครับ บิดตัวนี้ บิดตัวนี้ ก็หมุนขึ้นนะครับ หมุนขึ้นก็จะล็อก นี่สบายครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ สองฝั่งนี้ปรับเป็นที่นอนได้นะครับ ปรับที่นอนโต๊ะนี่ก็ ปรับเป็นที่นั่งกินข้าว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเลื่อนมาเป็นที่นอนได้นะครับ ในส่วนแบตเตอรี่ เอ๊ะทำไมเขาบอกว่าแบตเตอรี่ของเราไม่มีนะครับ ไม่มีเกะกะให้เห็นก็คือในส่วนแบตเตอรี่เราจะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งให้ใส่แบตเตอรี่ 600 แอมป์นะครับ นี่ครับ นี่คือแผงแบตเตอรี่อยู่แถวนี้นะครับ ทั้งอุปกรณ์ชาร์จอุปกรณ์อะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม อันนี้ 600 แอมป์นะครับ อันนี้เปิดแอร์ได้ถ้าอากาศแบบบ้านเราเย็นๆอย่างเงี้ย ก็ ถ้าไม่ใช่หน้าร้อนก็จะอยู่ได้ประมาณ 4 คืน 5 คืนนะครับ สบายๆเลยครับ 600 แอมป์ ตัวนี้จะเป็นขาไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวใช้ยิงขายิงอะไรขึ้นนะครับ จะแถมเป็นลูกบล็อกมาให้ ขาเราก็แถมให้นะครับ เป็นบล็อก เป็นบล็อกลมใช้ยิงขา ตัวนี้จะสามารถ ยิงทั้งขายิงทั้งยางอะไหล่ออกได้นะครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้ ในส่วนของน็อตที่เรายึดกับตัวรถนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับยึดทั้งหมด 8 จุดนะครับ 8 จุด ที่ใช้ในการยึด ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยแบตเตอรี่จะ ซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ คือไม่ให้เห็นเลยนะครับ ว่าเรามีแบตเตอรี่ เวลาเปิดสวิตช์ก็เปิดง่ายๆครับอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้ก็ปิดลงนี่อันนี้ก็ปรับมาเป็นที่นอนดึงได้ครับ ดึงได้ ตรงนี้ที่นอนด้านหัวของเรานี่กว้างเมตร กว้างจากตรงนี้มาถึงเมตร90ยาวไปทั้งหมดเมตร 80นะครับ อันนี้ขนาด ใส่เตียงก็ยังเหลือๆนะครับ เหลือๆเลย นอนสบายเลย ตัวนี้ก็บอกโวลต์บอกวัตต์เวลาปิดเปิด ตรงนี้ครับปิดเปิดปั๊มน้ำห้องน้ำอย่างนี้หมดเลยนะครับ สบาย นี่พื้นห้องน้ำลูกค้าบอกว่าแบบนี้ใช้ง่ายที่สุดแล้วครับส้วมแบบนี้ครับ ยกเทแบบนี้ใช้ง่ายที่สุดแล้วเพราะรถเราขนาดนี้คันเล็กๆแค่นี้ก็พอครับ คันนี้แต่งสวยครับจะมีที่ฉีดตูดล้างตูดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เปิดน้ำอันนี้มีพัดลมดูดอากาศให้ น้ำอาบน้ำเปิดเรามีให้ครับ เรียบร้อยนี่เกวัดน้ำครับ เกวัดน้ำพัฒนาแล้วครับ ทีนี้ลูกค้าใส่ ติดม่านกันน้ำ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกเวลาปิดนี่ผมจะปิดเข้ามานะครับ แล้วก็ล็อกได้ ตัวนี้ก็โอเคครับ นี่ผมอยู่ด้านในนี่ผมสามารถหมุนตัวได้สบายนะครับ หมุนตัวได้สบาย พัดลมดูดอากาศก็ทำงานไม่อึดอัดนะครับสำหรับรถบ้านที่ใช้กับ4ประตู นี่ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็ไปไหนมาไหนสะดวกสบายครับมันเบา เพราะวัสดุเราทำจากไฟเบอร์กลาส แผ่นแล้วมาติดสติ๊กเกอร์เอามันจะเบาไม่เหมือน พวกไม้พวกลามิเนตพวกอะไรมันจะหนัก ประตูห้องน้ำกับประตูนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ห้อย เสื้อผ้าขึ้นมาจากรถ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมดูดอากาศ ลูกค้าบางคนก็ชอบ สั่งติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ built-in ไม้นะครับเพราะลูกค้าเขาติดนี่ครับ นี่ลายไม้ทั้งคัน ครบครับ ตัวนี้อุปกรณ์โซลาร์เซลล์กับ อุปกรณ์ ระบบไฟต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จครับ ตัวนี้จะเป็น auto breaker นะครับ ตัวนี้เป็นทิโน timer นะครับ ไว้วัดไฟวัดอะไร ตัวนี้ควบคุมการแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น ระบบไฟในรถยนต์ต่างๆ ที่เป็น 220 โวลต์นะครับ ส่วนตัวชาร์จเราจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ตัวชาร์จไฟ 220 โวลต์นะครับ ชาร์จจาก plug-in เข้ามาหาแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นตู้ชาร์จเฉพาะของแบตเตอรี่ ไอ้ลิเธียมเลยนะครับไม่ มันจะเป็นตัวชาร์จของมันโดยตรงมันจะเต็มครับ ชาร์จเต็มนี่สบายสบายนะครับ อันนี้สูงอยู่190ครับนี่190 190สบายสบายครับ นะครับ นี่ผมก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับหัวผม เดินสบายครับ ตัวนี้คนขึ้นไปนั่งก็นั่งสบายครับ คือไม่ติดหัว เวลาจะลงก็จับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ลง จับตรงนี้ลงสบายสบายเลยนี่ ปิดไฟง่ายครับ เราออกแบบให้เหมือนบ้านที่สุดครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว service แอร์นะครับ ตรงนี้เรานั่งได้2คนนะครับ ผู้ใหญ่นั่งได้2คนสบายสบายเดี๋ยวให้เด็กเข้ามานั่งดูบวมบวมกับพี่มิกมานี่ดิ ขึ้นมาพี่มิกไปไหน มานั่งตรงนี้ให้ดูหน่อย มิก มิก มานั่ง นั่งเป็นชิดๆ นี่นะครับ ผู้ใหญ่จะนั่งได้สองคนเหลือๆเลยครับ นี่สบายๆเลยนะครับ พี่มิกขึ้นมานั่ง ไอ้นี่ตัวใหญ่มากนะครับนี่ ขึ้นมา ขึ้นมา
จะทำไม
มานั่งตรงนี้ อันนี้คือมีแต่คนตัวใหญ่นั่งกินข้าวได้ ฝั่งละสองคนนะครับ ขนาดรถสี่ประตูนะครับนี่ คือรถสี่ประตูเรานั่งสบายสบาย พี่บูมมันขึ้นไปนั่งตรงนี้ดิ ติดหัวไหม แต่ว่าพี่บูมเขาสูง 180 ครับ เขาน่าจะติดหัว ตรงนี้เห็นไหม ก็คือคนสูง 180 ก็จะนั่งได้ แต่ว่านอนสบายเลยนะ ก็คือเวลานอนก็นอน เอาพี่บูมลองนอนดิ นอนให้ลูกค้าดูหน่อย เอาเนี้ยขยับไปทางนู้น แล้วก็เอาขายาว อันนี้แกสูงร้อย มึงสูงร้อยเท่าไหร่นะพี่บูม
180 กว่า
180 กว่า เนี่ย นะครับ นี่นอนสบายเลยครับ นี่นอนสบาย อันนี้มัน 180 นะครับ มันยาว มันชาติก่อนมันเป็นเปรต <laughs> ไอ้นี่มันหัวหยอง มันสูงเท่าไหร่มึง ไอ้หัวหยองหยองเนี่ย
170
โอเค ไอ้นี่ก็คือตรงนี้ก็สามารถปรับเป็นที่นอนได้ พี่บูมมาจับกล้องให้ดิลุง เดี๋ยวลุงจะ ของพี่บูมยกอันนี้ขึ้นก่อน ยกอันนี้ขึ้นก่อน มิกมึงลงมา มิกมึงไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
หมดละ
หมดละ หมดประโยชน์ละ แล้วพี่บูมเขาคนหน้าตาดีๆทำ เอาหมุน พี่บูมหมุนกลับมา เดี๋ยวจะปรับเป็น เอาปล่อยลงไปเลยพี่บูม ปล่อยลงไปเลย โอเค แล้วนี่พี่บูมดึงตรงนั้นมาวางแล้วเอาขยับตรงนี้เข้าไปข้างใน
ได้
ขยับตัวนี้เข้าไปข้างใน ดึงตัวนี้ออกมาวางก่อน นี่ครับ ง่ายๆ ปรับเป็นที่นอนง่ายๆ นี่ครับ อันนี้บางทีอยากนอนเล่นฝั่งนี้ก็นอนเล่นเฉพาะฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้ก็ทางฝั่งทางนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ พี่บูมทำดิ ยกฝั่งนี้เข้ามาข้ามฝั่งนี้ก่อน อันนี้เอาไปไว้ข้างนอก เดี๋ยวให้พี่บูมลองนอนดู โอเค ปรับแป๊บเดียวก็เป็นที่นอนแล้วครับ ตรงนี้ โอเค เอาขี่กัน เอาขี่กันอย่างนี้ เอาขี่กันอย่างนี้ ยัดเข้าไป ได้มันเข้าไปอยู่ด้วยกัน ดันเข้าไป โอเค พี่บูมเข้าไปนอน พี่บูมจะนั่งตรงนี้ก่อน มันจะหัก ตรงนี้เขายังไม่ได้ปรับ เดี๋ยว ตรงนี้เขาจะ เอา มึงเอาขาออกก่อนดิ เดี๋ยวมันจะหัก ตัวนี้มันจะมีที่ล็อกนะครับ ล็อกใส่ตรงนี้ เพื่อกันตู้เราหักอย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะกั้นขึ้นมาอย่างนี้ พี่บูมเข้าไปนอน นอนตรงนั้น เหยียบตรงนี้นะ อย่าเพิ่งไปเหยียบตรงกลาง เพราะตรงกลางยังไม่ได้ใส่เลย อันนี้สูง 180 นะครับ ไปนอนชิดๆดิ โอเค อันนี้ก็คือผู้ชายตัวโตเต็มวัยนะครับนี่ครับนี่สบายเลย นอนสบายเลย คนเขาไม่นอนอย่างนี้กันหรอกครับ เวลานอนก็นอนงอๆนี่นะครับ สบาย อันนี้ก็คือปรับเป็นที่นอนได้สบาย ข้างบนก็ นอนได้3คนตรงนี้ก็นอนได้2คนผู้ใหญ่2คนนะครับ แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำก็เดินเข้าสะดวกนะครับ ตรงนี้แอร์นี่เย็นจนหนาวนะครับ เพราะว่า ระบบแอร์ของเราเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะกินไฟอยู่แค่500วัตต์นะครับ ตอนที่มันทำงานหนักๆครับ แต่ถ้ามันตัดแล้วมันก็จะกินไฟน้อยลงนะครับ โอเคครับ เวลาลงก็ง่ายครับพี่บูมลงให้ดูหน่อย ลงก็ต้องจับตรงนี้ก่อนเวลาลง เวลาลงใช้มือจับตรงนี้ จับตรงนี้แล้วก็โหนลงไปเลยครับนี่ง่ายๆเวลาขึ้นให้ลูกค้าดูหน่อยขึ้นยังไงเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขึ้นนะครับเนี่ยขึ้นง่ายลงง่ายครับ สบายเลยครับ ลง โอเคครับไม่ต้องไปใส่บันไดอะไรให้วุ่นวายครับ ตัวนี้ awning นี่ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะใส่หรือไม่ใส่นะครับลูกค้าจะสั่งใส่หรือไม่สั่งใส่นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกลามิเนตนะครับกระจกเป็นของ รถยนต์โดยตรงนะครับ กระจกตามรถ ตัวนี้ก็หัวไม่ยื่นเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ออกแบบเพื่อการ aerodynamic นะครับ ที่วิ่งแล้วไม่มีเสียงลม ของเราวิ่งไม่มีเสียงลมนะครับ เงียบมาก แทบจะไม่รู้เลยว่ามีตู้อยู่ข้างหลัง เพราะว่าหัวเรามันจะเป็นอย่างนี้มันจะ ตัดลมได้ง่าย แล้วก็เวลาวิ่งแล้วรถจะไม่สะบัดครับ ลูกค้าก็วิ่ง120 110 120นี่ถือว่าวิ่งได้ปกตินะครับ ประมาณรถขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่แหนบไป2ตัวนะครับ แหนบกอดกับแหนบไม่คานนะครับ ตัวนี้ เวลาปิดได้อย่าลืมล็อกนะครับ นี่ครับปิดง่ายๆ โอเคครับ สนใจติดต่อได้ที่ King ประดับยนต์นะครับ 0894175502 นะครับ กล่องนอนรถบ้านสไตล์อเมริกา ขอบคุณมากครับ